วันนี้วันหยุด ลุงเขาไปหาปลามาได้หนึ่งแกงค่ะ จัดการเอามาล้างควักไส้ทำความสะอาด มาคอยดูกันว่าวันนี้ลุงเขาจะทำอะไรให้กิน วันนี้อากาศดีไม่ร้อนมาก สมแล้วที่เป็นวันหยุด เขาตำพริกแกงค่ะ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ใส่ขมิ้นด้วย อ๋อ เขาแกงปลาค่ะ ทำอะไรกินน่ะ แกงปลาใช่ไหม
ต้มปลามั้ง
พอได้ที่แล้วปรุงรสตามชอบเลยค่ะ เมนูอะไรนะวันนี้
ก็วางนี่ไม่นะ
ชิมรสดูอีกทีนึง เขาบอกอร่อยแล้วอร่อยแล้ว
นั่นแหละ
แค่นี้พอเดี๋ยวมันจะเละ มื้อนี้มีทุเรียนด้วยค่ะ ข้าวเหนียวทุเรียนยั่วๆจ้า แม่ค้าให้มาเป็นเม็ดเลยค่ะ คุ้มมาก
ก็เหนื่อยแล้ว อืม
ซื้อเขาค่ะ ซื้อมาจากตลาด 50 บาท อร่อยมากๆค่ะ เสร็จแล้วทานข้าวเย็นด้วยกันค่ะเพื่อนๆ